สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความหนึ่งชื่อสารสาระสัจธรรมของชีวิต เนื้อหานี้น่าสนใจมากครับ มันพูดถึงแก่นแท้เลยนะ ทั้งชีวิตความตายกรรม แล้วก็มีประเด็นเรื่องข้อจำกัดบางอย่าง แม้แต่ของพระพุทธเจ้าด้วย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาคุยกันมาให้เราได้คิดตามกันไปครับ เริ่มที่ส่วนแรกเลยไหมครับ เป็นบทธรรมสอนใจที่สะท้อนความจริงมากๆ
ได้เลยค่ะ ส่วนแรกนี่เหมือนเป็นบทสรุปพื้นฐานชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆก็คือ พวกยศลาภทรัพย์สินต่างๆ หรือแม้แต่ร่างกายเราเองเนี่ย มันไม่ยั่งยืนนะ สิ่งที่ตามเราไปจริง ๆ ก็มีแค่บุญบาปหรือกรรมที่เราทำไว้เท่านั้นเอง
อืม ใช่เลยค่ะ
มันก็เชื่อมกับที่ว่าเรามาตัวเปล่าก็กลับไปตัวเปล่า การไปยึดติดกับของนอกกายมากๆ ก็อาจจะไม่ใช่ทางเท่าไหร่
เป็นภาพลวงตาเหมือนในบทความว่า เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องความตาย อันนี้หนีไม่พ้นแน่ๆ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก สำคัญช่วยเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
ทำให้เราตื่นตัวอยู่เสมอ
และสุดท้ายในส่วนนี้ก็คือความเร่งด่วนในการทำความดีทำสิ่งที่ควรทำเพราะเราไม่รู้เลยว่า วันสุดท้ายของเราจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ ที่อ้างบาลีว่า อัจเชวกิจจมาตปัง คือต้องรีบทำวันนี้เลย อย่ารอ
ใช่ครับผม
เป็นมุมมองที่ ชวนให้เราหยุดคิดเลยนะคะ ในยุคที่แบบทุกคนอาจจะมุ่งไปข้างหน้า หาความสำเร็จภายนอกกันเยอะ บทธรรมส่วนนี้เหมือนดึงสติเรากลับมาว่า จริง ๆ แล้วแก่นแท้หรือสิ่งที่มันอยู่กับเราไปจริง ๆ เนี่ย มันคืออะไร มันคือคุณภาพของการกระทำจิตใจเราเอง ไม่ใช่สถานะหรือวัตถุสิ่งของ เป็นการกระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความหมายในทุกๆขณะเลย ไม่ใช่แค่รอวันสุดท้าย
ใช่เลยครับ เห็นด้วยมากๆ แล้วประเด็นนี้ก็นำไปสู่ส่วนที่ 2 ของบทความ ซึ่งผมว่าอันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือ 4 อย่างที่แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ซึ่งเราก็ทราบว่าทรงมีทั้งปัญญาและเมตตาสูงสุดเนี่ย ก็ยังทรงทำไม่ได้
อืม ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
อย่างแรกเลยคือท่านไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมหรือผลกรรมของใครได้
ค่ะ
คือกฎแห่งกรรมมันเป็นเหมือนกฎธรรมชาติ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลนั้นๆเอง พระองค์เข้าไป แก้ไขอดีตหรือลบล้างกรรมให้ใครไม่ได้
ตรงนี้อาจจะท้าทายความเชื่อบางคนนะคะ ที่อาจจะหวังพึ่งให้ท่านช่วยล้างกรรมหรืออะไรทำนองนั้น แต่มันเป็นการย้ำเลยว่าความรับผิดชอบเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริง ๆ กฎแห่งกรรมนี่มันเที่ยงตรงเหมือนกฎฟิสิกส์เลยค่ะทำอะไรไปผลมันก็สะท้อนกลับมา พระพุทธองค์เองก็เคารพกฎธรรมชาตินี้
ครับผม ชัดเจนมาก ประการที่2แล้วครับที่บอกว่าพระองค์ไม่สามารถมอบปัญญาให้ใครได้
อืม อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ
ปัญญาที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เราฝึกฝนเอง พิจารณาเอง ปฏิบัติเอง
ใช่ค่ะ
พระองค์เป็นได้แค่ผู้ชี้ทางหรือ กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดเท่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ คือปัญญานี่มันไม่ใช่เหมือน ข้อมูลที่เราจะดาวน์โหลดหรือส่งต่อให้กันได้ง่ายๆอะค่ะ แต่มันเป็นผลจากการบ่มเพาะ จากการลงมือทำจากประสบการณ์ตรงของคนคนนั้นเอง พระองค์ทรงให้แผนที่มา แต่การเดินทางการจะไปให้ถึงจุดหมายเนี่ยเราต้องเดินไปเองจริง
เข้าใจเลยครับ เหมือนครูสอน แต่สุดท้ายนักเรียนต้องทำความเข้าใจเองทำข้อสอบเอง
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ
มาถึงอีก2ข้อที่เหลือนะครับ ข้อ 3 คือ สภาวะที่แท้จริงของธรรมะหรือความจริงสูงสุดเนี่ย มันสื่อสารด้วยภาษาได้ไม่สมบูรณ์
ข้อจำกัดของภาษา
ครับ มันลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดจะอธิบายได้หมด ต้องอาศัยการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงประสบการณ์ตรงเอง
ข้อจำกัดเรื่องภาษานี่ก็น่าคิดนะคะ มันชี้ให้เห็นว่าประสบการณ์ตรง หรือการชิมรสด้วยตัวเองเนี่ย มันสำคัญกว่าคำอธิบายมากๆ เหมือนเราพยายามอธิบายรสชาติทุเรียนให้คนที่ไม่เคยกินฟังอะค่ะ พูดยังไงก็ไม่เหมือนเขาได้ลองชิมเองจริงๆ ธรรมะก็อาจจะคล้ายๆกัน คำสอนเป็นเหมือนนิ้วที่ชี้ไปที่ดวงจันทร์ แต่ไม่ใช่องค์ดวงจันทร์เอง
อ๋อ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ และข้อสุดท้ายข้อ 4 คือพระองค์ไม่สามารถโปรดหรือสอนคนที่ไม่มีวาสนาได้
คำว่าวาสนานี้ต้องขยายความนิดนึงนะคะ
ครับผม คือพูดง่ายๆก็เหมือนกับคนที่ยังไม่มีความพร้อม หรือไม่มีพื้นฐานพอที่จะรับฟังเข้าใจธรรมะได้
ใช่ค่ะ เหมือนในบทความเปรียบเทียบว่าฝนตกทั่วฟ้าแต่หญ้าที่ไม่มีรากหรือพื้นดินที่ไม่พร้อมก็รับน้ำฝนไว้ไม่ได้
ครับ
เรื่องวาสนาหรือความพร้อมของผู้รับเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหลักการสากลของการสื่อสารเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะ การเรียนรู้อะไรก็ตามมันจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยทั้งผู้ให้ที่ดีและผู้รับที่เปิดใจมีความพร้อมในระดับหนึ่ง เหมือนเราจูนคลื่นวิทยุอะค่ะ สัญญาณส่งมาดีแค่ไหนถ้าเครื่องรับเราปิดอยู่หรือจูนไปผิดคลื่นก็รับไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก สรุปแล้วการเจาะลึกจากบทความสารสาระสัจธรรมของชีวิตวันนี้เนี่ย เราก็ได้ข้อคิดเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องชีวิตที่ไม่แน่นอน ความตายที่ต้องเจอแน่ๆ เรื่องกรรมที่ทำแล้วต้องรับผล ปัญญาที่ต้องสร้างเอง และแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังทรงดำเนินไป ภายใต้กฎธรรมชาติบางอย่าง มีข้อจำกัดบางประการเหมือนกัน
ค่ะ
บทความนี้เลยเหมือนเป็นการกระตุ้นให้เรากลับมามองตัวเอง พึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ไม่ประมาท เร่งทำความดี แล้วก็ พัฒนาปัญญาของเราเอง
และการเข้าใจข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยไม่ควรมองในแง่ลบหรือทำให้ท้อแท้นะคะ กลับกันมันอาจจะช่วยให้เราโฟกัสได้ถูกจุดมากขึ้นด้วยซ้ำคือให้มุ่งไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ ซึ่งก็คือการกระทำของเราความเพียรของเราในปัจจุบันขณะนี้ แทนที่จะไป รอคอยปัจจัยภายนอกหรือปาฏิหาริย์อะไรแบบนั้นนะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงนะครับ จากประเด็นเรื่องวาสนาหรือความพร้อมในการรับฟังเนี่ยลองคิดกันดูเล่นๆไหมครับว่า อะไรคือรากแก้วในตัวเราเอง ที่เราจำเป็นต้องสร้างต้องดูแลรักษาไว้ เพื่อให้เราพร้อมที่จะซึมซับรับประโยชน์จากปัญญาจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญญาจากคำสอนเก่าแก่ หรือความรู้ใหม่ๆ ในโลกยุคปัจจุบันนี้ก็ตามครับ